ขออวยพรวันเกิดนายกทักษิณนะคะ วันเกิดขอให้นายกจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ แล้วขอให้จงมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ ประชาชนก็ คิดถึงกันทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้กลับมาช่วยเหลือประเทศชาตินะคะ ช่วยเหลือให้มีความสุขกันนะคะ ขอให้นายกจงเข้มแข็งไว้นะคะ ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้เอาชนะมารได้นะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะท่านทักษิณขอให้ท่านทักษิณมีความสุขมากๆนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ครับเรา ชาวเสื้อแดงทุกคนนะครับที่ศรัทธากับท่านนายกทักษิณนะครับก็ ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพที่ดี มี ได้กลับมาเมืองไทยเราให้เร็วที่สุดครับ
วันเกิดปีนี้ขอให้ท่านจงมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านได้กลับมาเมืองไทยสมความตั้งใจ ขอให้ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วได้เจอกันนะคะท่านขา